ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะได้จัดสวดมนต์ข้ามปีวิถีไทยวิถีพุทธทำความดีถวายในหลวงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ ตามที่มหาเถรสมาคมมีมติเห็นชอบให้ทุกวัดจัดสวดมนต์ข้ามปีขึ้นในส่วนของจังหวัดนครสวรรค์โดยสำนักงานพระพุทธศาสนาได้ร่วมกับวัดต่างๆในจังหวัดนครสวรรค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่วัดนครสวรรค์พระอารามหลวงได้จัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีวิถีไทยวิถีพุทธทำความดีถวายในหลวงโดยมีนายกระพีผ่องบุพกิจผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นำพุทธศาสนิกชนในจังหวัดมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีเพื่อเป็นการต้อนรับปีใหม่ 2558 ด้วยการตั้งจิตอธิษฐานให้เกิดความเป็นสิริมงคลความเจริญรุ่งเรืองความสุขสวัสดีแก่ประเทศชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์และปวงชนชาวไทยโดยให้กิจกรรมนี้เป็นทางเลือกที่ดีในการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ในคืนวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แทนการสังสรรค์เคาน์ดาวน์ดื่มเหล้าเหมือนที่นิยมทำกันมาและให้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญในการสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่คนไทย และที่สำคัญคือจะได้สวดมนต์ถวายพระพรชัยมงคลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรง ให้ทรงมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว ส่วนในช่วงเช้าของวันที่ 1 มกราคม 2558 เป็นวันขึ้นปีใหม่ในเวลา 7 นาฬิกานายกระพีผ่องบุพกิจผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้นำประชาชนในจังหวัดนครสวรรค์ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระภิกษุสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลของตนเองและครอบครัวพร้อมได้น้อมนำคำอวยพรปีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาให้ชาวนครสวรรค์ได้น้อมนำไปปฏิบัติเพื่อความเจริญรุ่งเรืองต่อไปค่ะ
โลกสัพพภัย เสนียดจันไรวิวันไทเยเป็นพิธีที่จะร่วมกัน สวดพุทธมนต์ข้ามปี